พาเพื่อนๆมาชมตำแหน่งที่มือใหม่ หรือผู้ที่เริ่มต้นวาดภาพเหมือนใหม่ๆนะครับ มักจะทำมีความคลาดเคลื่อนหรือตกหล่นเอาง่ายๆคือเพี้ยนไปเลยเนี่ยนะครับ เบิ่งจังไหนเฮ็ดจังไหนนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เรากำหนดตั้งแต่ด้านซ้ายจนด้านขวาของภาพก็คือตั้งแต่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าผากไปหาท้ายทอย ทีเนี้ยตรงที่มีประเด็นก็คือหน้าผากกับขมับเนี่ยครับมันกว้างยาวแค่ไหนในแต่ละมุมภาพ เราก็ใช้เส้น สาม เส้นหลักๆเนี่ยนะครับในการดู ถัดมาจากนั้นบริเวณช่วงกรามหรือขากรรไกรเนี่ยครับเราก็จะใช้เส้นที่เป็นแนวขมับกับท้ายทอยนะครับ เพื่อนๆขีดยาวลงมาเพิ่ม แล้วเราก็จะทราบว่าตรงมุมที่เป็นจังหวะเหมือนเป็นเหลี่ยมโค้งพอดีของช่วงกรามขากรรไกรเนี่ยครับเขามีความสั้นยาวแค่ไหน ดูตัวเลขที่ผมเขียนกำกับหนึ่งและสองไว้นะครับ คราวนี้ผมอธิบายแบบนี้ถึงสามภาพเลยเพื่อให้เพื่อนๆมีความเข้าใจ แล้วก็หาความแตกต่างของมุมภาพให้มีความคลาดเคลื่อนกันนิดนึงนะครับ ทีนี้ดูครับผมจะมีขึ้นมาสามเส้นครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ตรงเส้นสีเหลืองที่เป็นกรามกับขากรรไกรเนี่ยให้เพื่อนๆขีดเส้นแนวหน้าผากกับท้ายทอยลงมายาวๆแบบนี้นะครับในการตรวจสอบดูว่าเขาคนนั้นที่เราจะวาดหรือว่าใครที่นั่งเป็นแบบให้เราเนี่ยถ้าเราขีดเส้นไม่ได้แบบนี้เราก็ใช้ดินสอตั้งขึ้นครับในการวาดแบบวาดคนสดๆนะครับแล้วคราวนี้เราก็จะทราบว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยอยู่ตำแหน่งประมาณตรงไหนนะครับแล้วเห็นอันไหนสั้นหรือยาว แต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับผมก็เลยทำมาทั้งสามภาพเพื่อให้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างนะครับคราวนี้ผมก็จะใช้วิธีการเดิมแล้วเพื่อนๆก็ขีดตั้งแต่หน้าผากไปหาท้ายทอย ทีนี้เราก็เล็งดูครับตรงช่วงกรามขากรรไกรมุมโค้งๆอ่ะว่าเขามีพื้นที่ตรงหน้าไอ้ตรงขมับเนี่ยครับประมาณแค่ไหน ตรงนี้จะบริเวณกรามกับขากรรไกรเนี่ยคือจะใช้พื้นที่ตรงตั้งแต่หน้าผากนะครับตรงข้างๆขอบเบ้าตาไปหาท้ายทอยนะครับในการตรวจสอบดูครับเพื่อนๆ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วภาพเหมือนของเราก็จะมีความใกล้เคียงกับต้นแบบมากขึ้นนะครับ จากความคล้ายจนกลายเป็นเหมือนในที่สุดนะครับ